ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา หลอนประสาท เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับพี่ยม
เรื่องนี้นะครับเป็น ประสบการณ์ของผู้โดยสารท่านหนึ่งนะครับผม
อืมอืมครับ
ก็ มาเล่าให้ผมฟังนะครับ อย่างโดยละเอียดนะครับ
อืมครับ
ก่อนจะเล่าเนี่ยเขาเอ่อ ได้บ่นพึมพำออกมาว่า ไม่รู้ว่าในชีวิตเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับผม
อืม
แต่ผมไม่อยากจำ
โอ้
เป็นคำพูดของ ผู้ชายที่ชื่อว่าพุทธชง
ครับ
คุณผู้ชงเนี่ยนะครับผม หลังจากเรียนจบมาการศึกษามาเนี่ย ก็ได้ก้าวเข้ามาทำงาน
อืม
นะ อยู่ที่กรุงเทพ ก็ ย่านย่านแถวสุขุมวิท
ครับ
นะครับตามที่ผมไปรับมา ทำงานอยู่ โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับผม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำงานออยู่ในแผนกไหนของโรงแรมส่วนนี้
ครับ
ก็นั่งรถมากับผมนี่แหละ ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกคอ นะครับเขาก็เลยเล่าเรื่องนี้และผมก็ซักเรื่องนี้อย่างละเอียด
อืม
นะครับ คุณผู้ชมบอกว่าหลังจากที่เขา จบแล้วก็มาทำงานทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็ สักระยะหนึ่งเขาก็ได้แต่งงาน นะครับผม
ครับ
มีภรรยาแล้วก็มีลูกนะครับ
อืม
อยู่ด้วยกันเนี่ย ลูกชายรู้สึกจะเก้าขวบ
ครับ
นะครับลูกชายเนี่ยชื่อน้องตั้ม นะครับ น้องตั้มเนี่ยเป็นลักษณะของเอ่อ เด็กที่ออกดูอ้วนออกค่อนข้างที่บอกว่าอ้วนมากแล้วกัน
อืมอืม
นะครับผมตามแบบฉบับของคุณผู้ชงผู้ชงก็จะเป็นคนตัวใหญ่
ครับ
นะครับอ้วนเหมือนกันนะครับผม แต่ภรรยาเขาเนี่ยเป็นคนตัวเล็ก อ่า ทีนี้เนี่ย หลังจากที่อยู่กินกันมาเนี่ยประมาณกับสิบปีเนี่ย แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าก็ได้อาศัยบ้านของแม่ยาย นะครับผม ก็เป็นธรรมดาครับผมระหว่างแม่ยายลูกเขย ก็ไม่ค่อย ลงร่องลงรอยกันเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันบ่อยๆอยู่ คุณผู้ชมจึงตัดสินใจที่จะมาหาบ้านเช่าหลังหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยลูกชายก็เรียนอยู่แถวๆเขตสาทร
ครับ
พร้อมกับแฟนก็ทำงานอยู่แถวๆเขตสีลม
อืม
สาทรสีลมนะครับเจ้าตัวคุณผู้ชมเองก็ทำงานอยู่ที่สุขุมวิทนะครับ
ครับ
ก็เลยมาเลือกอยู่ในละแวกของเขตที่ใกล้เคียงหน่อยก็คือพระรามสาม
ครับ
นะครับ ทีนี้ไอ้บ้าน ที่เช่าเนี่ยนะครับมันเป็นหลังเรียกว่า ทาวน์โฮม
อืม
ทาวน์โฮมเนี่ย แถวเขตพระรามสามเนี่ยครับ มันจะเป็นเป็นล็อก
ครับ
จากถนนใหญ่ผมวิ่งเข้ามาสมมติว่าวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ท่านผู้ฟังคิดว่ามันเป็นซอยที่หนึ่งซอยที่สองซอยที่สาม
ครับ
ซอยที่สี่ซอยที่ห้าประมาณเนี่ยนะครับไอ้ซอยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือทั้งหมด
อืม
ส่วนด้านขวามันจะเป็นติดกำแพงยาวไปหมดเลย
ครับ
แต่ละล็อกเนี่ยนะครับผม ก็จะมีบ้าน ที่มีคนเข้าไปอยู่เนี่ยประมาณ ล็อกหนึ่งนะครับผมประมาณสามหลังหรือสองหลัง
อืม
คือสรุปแล้วเนี่ยประมาณสามสี่ห้าล็อกเนี่ยก็จะมีคนอยู่ประมาณไม่เกินสิบหลังคาเนี่ย
ครับ
ที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นจะปล่อยเป็นระบบคล้ายๆว่าร้างไม่มีใครไม่เข้าเข้าไปอยู่ นะครับ
อืม
ร้างเลยครับผม หลังจากที่ คุณผู้ชมเนี่ยเล่าให้ผมฟังผมก็ วนรถเข้าไปดู ในสถานที่ที่ คุณผู้ชมเนี่ยเล่าให้ผมฟังนะครับผม
เออๆ ครับ
ก็ปรากฏก็เป็นภาพที่ผมเห็นนี่แหละ อืม ทีนี้คุณผู้ชมผมก็ ไปถูกใจอยู่ล็อกหนึ่งนะครับผม
อืม
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ใช่ว่ารีโนเวทนะฮะก็คือเหมือนกับทาสีใหม่
ครับ
ซึ่งบ้านอื่นเนี่ยรั้วเลิกกับพังผุพังอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับปล่อยทิ้งร้างแต่บ้านเนี่ยมันเหมือนว่าเออเขาทาสีใหม่ ก็ดูแล้วไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็เลยติดต่อไปขอเช่านะครับผมปรากฏว่าเขาก็
อืม
ให้เช่านะครับเจ้าของบ้านก็โทรมาให้เช่าแล้วก็ทำสัญญาเช่ากันนะครับผม
ครับ
คือปีต่อปี
อืม
วางเงินประกันไปตอนนั้นก็ ก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่แพงนะครับหมื่นแปด นะครับผมหมื่นแปดก็วางเงินประกันกันไปก็
ครับ
หลังจากนั้นก็ ขนเข้าของเข้ามาอยู่ คุณผู้ชมบอกว่าเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ของเขาเลยสักนิดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับผมทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี พอก้าวเข้าสู่ อาทิตย์ที่สอง
อืม
เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับผมมันก็ชวนให้ขนลุก
ครับ
กับครอบครัวของเขา วันนั้นหลังจากไม่เป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งหยุด พักผ่อนกันนะครับที่บ้าน กำลังทำกิจกรรมกันอยู่นะครับก็หมายว่าทำอาหงอาหารทำกินในบ้งในบ้านอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม พระผู้ชงเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆว่า มีประตู รั้ว ด้านหน้าเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเลื่อนได้นะครับผมแล้วก็
อืม ครับ
เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดินเข้ามาก็จะเป็นประตู ไม้นะครับเป็นลูกบิดนะครับผมที่ใช้กุญแจเนี่ยล็อก นะครับอ่าแล้วทีนี้ตรงหน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างไม้นะครับคือผลักออกมาแล้วก็มีลูกกรงเหล็กนะฮะอยู่ข้างในคือผลักออกมาก็จะเป็นบานหน้าต่างไม้จากการผลักนะครับอ่าประมาณนั้นก็ผลักไว้แล้วก็
ครับ อืม
มองเห็นด้านนอกนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างผลักมันก็เฉียงๆหน่อยเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม เขานั่งอยู่ในบ้านในครอบครัวเขาก็มีทั้งลูกชายเขาแล้วก็ภรรยาเขานะครับผมกำลังนั่งอยู่รับประทานอาหารอยู่ตรงช่วงนั้นพอดีเลย พัดลมที่เขาตั้งอยู่นะ ตรงหน้าต่าง จู่ๆมันล้มเหมือนกับมี อะไรมาถีบให้มันล้ม
อืม
ก็ล้มกระดังก็ นะครับผม
อืม
ก็แตกละเอียดหมดเลย
ครับ
ทั้งๆที่ ลมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม
นะคุณผู้ชมตอนนั้นก็ เอะใจว่าเอ๊ะหรือว่าไอ้ใบพัดมันหลวมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยออกมา จากละแวกใกล้ๆก็เลยมาซื้อพัดลมใหม่เข้าไปใหม่ตัวหนึ่งนะครับผม ก็ไม่มีอะไร พอ มันยังอยู่ในอาทิตย์ที่สองอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่า คุณผู้ชมวันนั้น รู้สึกว่าจะมีการ นั่งกิน เหล้านะครับผมกับเพื่อนจนกลับดึก
ครับ อืม
ซึ่งก็โทรแจ้งทางภรรยาแล้วว่า เออเขานั่งสังสรรค์กับเพื่อนอยู่ก่อนนะอ่าดูแลลูกด้วยอะไรด้วยเงี้ย ทีนี้ภรรยาบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ไม่เป็นไร ลูกตั้มอ่ะขึ้นนอนแล้วอะไรแล้วเขาก็เขาก็ไม่เป็นห่วงนะครับ
ครับ
จากนั้นเขาก็กลับมาช่วงประมาณ ตีหนึ่งจะตีสองได้ เสียงฝีเท้าเขาเดินเข้ามาใกล้ๆบ้านเนี่ย
อืม
แล้วก็ลากประตูนะครับแล้วก็ปิด ขณะที่เขากำลังเอากุญแจเนี่ยไขเข้า บ้านของเขาเนี่ย หูเขาได้ยินเสียง น้ำเนี่ย มันเปิดในห้องน้ำ
เออ
เขาจะใช้เป็นถัง ถังขนาดไม่ไม่ใหญ่มากถังดำมานะครับผม
รองน้ำ
รองน้ำใช่ครับผม
อืม ๆ ๆ
ไอ้ก๊อกนั่นแหละครับผม เสียงมันดัง
เออ
เปิดมันไม่ใช่ดังก็ก็ก็อะไรมันดังเหมือนคนเนี่ยเพิ่งเปิดน้ำ
ๆ ครับ
ตอนนั้นในใจเขาคิดอยู่ว่าเอ้า เราสงสัยลูกเมียคงจะตื่นคงจะไม่นอนอะไรประมาณเนี้ย พอเขาไขกุญแจเข้าบ้านปุ๊บไปได้เขาเดินเข้าไป ปรากฏว่าแสงไฟจากในห้องน้ำที่เขาเปิดเอาไว้นะครับพร้อมกับบานประตูถูกผลักออกมาไว้เนี่ยก็จะเห็นว่า
อืม
เสียงน้ำอ่ะชัดเจนมาก
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเอ้า ใครเปิดน้ำ ไม่ลูกหรือเมีย เขาก็เดินเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บก็จะไปปิดก๊อกน้ำ
อืม
น้ำเปิดออกจริงๆนะครับแต่ทีนี้สังเกตได้ง่ายๆว่า ถ้าน้ำเนี่ยถูกเปิดไว้นานแล้ว น้ำต้องล้น เพราะเปิดแรงขนาดนี้
อา ใช่
แต่น้ำเนี่ย มันเพิ่งเปิดนะครับได้ประมาณครึ่ง ก็แสดงว่า วาล์วน้ำเพิ่งถูกเปิด
เออ
แล้วคนหายไปไหนขณะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งอยู่ห้องน้ำ
ถูก
บนฝาชักโครกของเขาเนี่ย
เออ
กำลังคิดและตรองอยู่ว่ามันมันเป็นอะไรเกี่ยวอะไร
ครับ
หูเขาก็กระทบเสียงดังตึ้ง
อืม
ตึ้ง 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 เสียงนั้นเหมือนคนลงมาจากบันไดบ้าน
เออ
เป็นเสียงมีน้ำหนักค่อนข้างแรง เขาคิดในใจว่า สงสัย ลูกตั้ม คงจะลงมา
ครับ
อ้าวแต่แล้วเมื่อกี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า ใครมาเปิด
อืม
เสียงนั้นลงบันไดมาจนถึงขั้นสุดท้าย
ครับ
ซึ่งแล้วก็หยุดลง เขาก็นั่งอยู่ในห้องน้ำก็เงียบใช้เสียงใช้หูเขาเนี่ยนะครับ ฟังดูฝีเท้าที่มันจะเดินต่อไป มันก็ไม่มี
อืม
นะครับมันก็ไม่มี เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขา เหมือนกับ เสียงนั้นนะ มาเดินมาที่ประตูห้องน้ำของเขา
ครับ
แล้วก็เคาะ ก๊อก ก๊อก ก๊อก
อืม
สามครั้ง
ครับ
เขาก็ตะโกนออกไปว่า แม่เหรอ ตั้มเหรอลูกเออพ่ออยู่ในห้องน้ำเออเดี๋ยวพ่อออกละ สิ้นเสียงของ ผู้ชงเปิดประตูมาปื๊ด
อา
กลับไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้นเลย
เงียบกริบ
เงียบกริบเลย
เออ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็เดิน ขึ้นไปบนบ้าน แน่นอนครับสิ่งแรกที่เขาจะต้องเดินขึ้นไป ก็คือห้องลูกชาย เขาเปิดประตูนะครับผมเปิดประตูปื๊ดเข้าไปในห้องลูกชายก่อน ก็ปรากฏว่าลูกชายเนี่ยหลับสนิท
อืม
นะครับ พร้อมกับเปิดไฟที่หัวเตียงเอาไว้อยู่แล้วก็เห็นลูกชายเนี่ยหลับสนิทไม่มีทีท่าว่า คนที่เคยตื่นมาแล้ววิ่งเข้ามานอนไม่ใช่ เขาก็โอเคไม่เป็นไร
ครับ
ก็ปิดประตูออกมาแล้วก็ไปเข้าห้องนะครับ
อืม
ก็เห็นแฟนเนี่ยหลับอยู่ แฟนก็หลับอยู่ที่เตียงปกติไม่มีอะไร เขาก็เลยคว้าผ้าเช็ดตัวเนี่ยนะครับผม ลงมาอาบน้ำ
อืม
นะลงมาอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำเนี่ยอยู่ตอนที่ใช้เวลาอยู่ห้องน้ำเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นะครับผม เขาก็เลยก้าวขึ้นไปบนบ้านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาพบ เมียเขาเนี่ยกำลังนอนอยู่ บนที่นอนเนี่ยพลิกตัวไปพลิกตัวมาเหมือนมีกับอะไรเนี่ย
อืม
มารัด นะครับมารัดมารัดมารัดเมียเขาอ่ะ
อือ ๆ
อ่า เขาก็ ยังไม่ทันได้ใส่กางเกงอะไรนะครับ
ครับ
กำลังผ้าเช็ดตัวอยู่ ก็รีบเข้าไปเขย่า หรือเข้าไป ปลุก ให้ภรรยาเขาเนี่ยตื่น ขณะที่เขาเขย่าปุ๊บเนี่ยภรรยาก็ได้รู้สึกตัวเขาก็ถามว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อา
ภรรยาเขาเนี่ยคือตกใจมากเขาก็กอด คุณผู้ชมเอาไว้ นะครับผม
ครับ
ขณะที่ภรรยาเขาเนี่ย กำลัง นะจะเล่าเหตุการณ์เนี่ย อะไรบางอย่างเนี่ยให้คุณผู้ชมฟัง ว่าตัวเองฝัน แบบไหน
อืม
ขณะภรรยาเขากอดอยู่ที่หน้าอก สายตาของภรรยาเขาก็ต้องมองไปที่หน้าท้องของ คุณผู้ชม
เออ
ทันใดนั้นเองภรรยาเขาใช้ ทั้งสองเท้าเนี่ยนะครับ ถีบที่นอน ถอยห่าง
อืม
จากคุณผู้ชมแล้วผลักออกไปอย่างแรง
โอ๊ย
พร้อมกับเอามือเนี่ยนะครับ ปิดที่ตา
เออ
แล้วก็ร้องอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ภาพที่ภรรยาเขาเห็นนะครับ
อืม
มันเป็นภาพท้องของคุณผู้ชมเนี่ยมันดูเหมือนจะบวมแล้วก็เป่ง แล้วก็ปริแตกดังโบ๊ะ
โอ้ย อุ๊ย เฮ้ย
ภรรยาเขากรีดร้องจนเสียงหลง นะครับ
ครับ
แล้วก็สลบไป คุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากตัวเขาเอง ก็ไม่รอช้านะครับผม พยายามจะหาโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยเพื่อจะแจ้งหน่วยกู้ภัยหรือว่าอะไรก็แต่มารับภรรยาเขาไปหาโรงไปหาหมอนะครับไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับ เขาก็เตรียมท่าเหมือนกับจะเอากางเกงมาใส่กันนะครับผมแต่ทันใดนั้นเองภรรยาเขาก็
อืม
เหมือนกับมีความรู้สึก แล้วก็เรียกว่าพ่อพ่อ
อืม
พ่อแม่ฝัน
อ้าว
อ้าวเขาก็หันมาทีนี้เขาก็เลยเปิดไฟในห้องน้ำไอ้ไฟไฟในห้องนอนก็คุยกัน
อืม ครับ
ว่าฝันอะไรเขาฝันเห็นคุณผู้ชมเนี่ยตอนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำมีผู้ชายตัวใหญ่ท้วมใหญ่กว่าพ่อมาก
ครับ
เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เอามือเนี่ยเข้าไปมือเนี่ยเป็นมือลักษณะเหมือนมือนะเวลาคนเราโกรธเนี่ยมือเราจะกางออกแล้วนิ้วมันจะเก่ง
อืม อือ ๆ
จกเข้าไปที่ท้องของคุณผู้ชม
ครับ
เขาแฟนเขาก็เลยร้องยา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 ทำพอผะพอได้ยินเสียงพ่อมาปลุกก็รู้พ่อตอนนั้นก็ตื่นแล้วแต่ตาเนี่ยไปเห็นท้องของพ่อเนี่ยมันบวมขึ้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 นเหมือนมันจะแตกแล้วมันก็แตกแล้วปุ๊บเออเรื่องราวทั้งหมดปุ๊บเนี่ยหลังจากที่มาแชร์กันเล่าปั๊บ
อื ม อา เออ
นะครับผมเรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นนะฮะทีนี้ <coughs> ถามว่าส่วนนั้นน่ะมีใครเจอไหมภรรยาก็บอกว่าวันหนึ่งไม่ใช่ฝันนะ
ครับ
ภรรยาบอกว่าบอกเล่าบอกเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าไม่ได้ฝันเคยเหมือนกับว่ามีชายรูปร่างใหญ่ๆคนเนี้ยเขาเดินอยู่ตรงแถวหน้าห้องลูกชาย
อืม
เป็นรูปเป็นกำมากใหญ่มากแต่ก็เห็นแป๊บๆประมาณครั้งสองครั้งอ่าทีนี้คุณผู้ชมเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันอย่างนี้เราคงจะอาศัยตรงนี้ไม่ได้ละคนที่รู้ดีที่สุดก็คือเจ้าของบ้าน
อืม ครับ
พอเช้ามาปุ๊บก็โทรไปหาเจ้าของบ้านนะครับผมเจ้าของบ้านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมด
ครับ
ก็โดยไม่อยากจะปิดบังผู้เช่าเพื่อความไม่สบายใจ
อืม
เดี๋ยวเกิดอยู่ไปมีอะไรไปมันจะรับผิดชอบกันไม่ไหว
ครับ
เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาทาสีบ้านหลังนี้ใหม่เนี่ย
อา
ก็เมื่อก่อนก็ปล่อยคนเช่ามาสองช่วง
ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้กัน เพียงแต่เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเจ้าที่แรง
อืม
บางครั้งเนี่ย เหมือนกับว่าบ้านเนี้ยก็คือหมายว่าบางครั้งเนี่ยเขาทะเลาะกับภรรยาเขา หรือด่าลูกเขาเนี่ยใช้คำพูดที่มัน หยาบคาย ก็คือพูดง่ายๆเป็นมีมีมีสัตว์เลื้อยคลานบ้างอะไรบ้างอย่างหยาบคาย
อืม
ก็จะถูกร่างเงาดำใหญ่ๆมาเหยียบที่หน้าอก แล้วเขาก็หนีแล้วเขาก็ย้ายออกไป
ครับ
พอช่วงที่สองปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ เห็นขึ้นลงบันไดนะครับผมแล้วก็มาเคาะประตูห้องน้ำ เหมือนกับว่า ทำอะไรที่มันเสียงดัง
อา
นะครับทำอะไรที่มันเสียงดัง ก็จะโดน
อืม
แล้วก็ย้ายออกไป แล้วมาช่วงที่สามก็เป็นช่วงของผู้ชง คุณผู้ชมเขาก็บอกว่าก็เจอลักษณะมันจะคล้ายๆกัน
ครับ
ที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
อืม
เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าผมก็ไม่ทราบ เหตุที่แท้จริงนะเพราะผมอะซื้อที่นี่ผมก็เป็น เป็นคนซื้อช่วงที่สอง
ครับ
ไม่ได้ซื้อตอนที่มันหลังใหม่ๆ คือซื้อบ้านเก่า เหมือนจะเอามา อ่าทำให้คนอื่นเขาเช่าประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้ทราบเรื่องราวที่มันแท้จริงว่าตั้งแต่แรกเนี่ยมันคืออะไร
อืม
อ่าครับผม
ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวของคุณผู้ชม
โอ้
ครับผม
อืม ตอนแรกผมก็ ก็จะถามว่า ก่อนที่คุณภุชงค์จะมาอยู่ที่เนี่ย เคย มีใครหรือมีเจ้าอื่นที่เคยมา มาเช่าอยู่ แล้วมี เหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า ซึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่สามารถติดตามได้ใช่ไหม?
ใช่ไงครับ
อืม อาจจะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเหมือนความฝัน แต่มันเป็นฝันที่แปลกๆ
ครับ
อืม แต่ถ้าเป็น คือคนต้องบอกก่อนว่าพี่ยม คือคนที่เขาฝันเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่มันจะดูเหมือนจริง บางอย่างที่มันจะคิดว่า
ใช่
เฮ้ย เราไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน แล้วความกลัวมันแตกต่างกัน อ๋อ แล้ว เรามาประมวลแล้วก็คิดตามกันว่า สิ่งที่เขาฝันว่า ที่เขาเห็นคุณภุชงค์มีมือของผู้ชายคนที่เหมือนลักษณะคนแบบกำลังโกรธอะ แล้วตบไปที่ท้องอะ แล้วอยู่ท้องของเขาก็โป๊ะแตกออกมา
อ่า อ่า
มัน มันจะหมายความว่ายังไงพี่ยม
ตีความหมายไม่ออกเหมือนกัน
เออ
ก็พูดง่ายๆก่อนที่เขาจะเจอเนี่ยก็เหตุการณ์หนึ่งพัดลมสอง ห้องน้ำ
อืม ๆ
สามเออเสียงบันได นะครับก็เขาก็เจอไล่เลี่ยกันก็
ครับ
ขึ้นไปก็เห็นแฟนเขาก็อยู่ในอาการฝัน
เออ
พลิกตัวไปมาแล้วก็ฝันเห็นว่าเขาอยู่ในห้องน้ำ เหมือนกับเสียงเนี่ยมันไปกระทบกับแฟนเขาว่าตอนเนี้ยคือผู้ชงเขาอาบน้ำอยู่
อืม
อะไรเงี้ยนะแล้วแฟนเขาก็เก็บไปฝัน
เขาก็เลย ฝันหลอด อืม ๆ
อ่าฝันแล้วนี่ก็เหมือนว่ามีชายดำตรงเนี้ยเข้ามาทำร้ายเขา อ่าเอามือเนี่ยไปแทงเข้าไปที่ในพุงของผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นคนอ้วนนะ
เนี่ยแหละ เออ เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตอนที่ภรรยาเขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่คุณผู้ชมเนี่ย มาปลุกเนี่ย
อืม
ภรรยาเขาก็ตื่นแล้ว ก็
ครับ
โอบกอดสามีตัวเองแล้ว แต่ต้องผ่าออกเพราะว่ามองเห็นท้องของ เอ่อคุณผู้ชมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดูเหมือนจะแตก
อาๆ มันฝันซ้อนฝันเออ
อ่าเหมือนเหมือนก็เหมือนว่าจะฝันต่ออีก
ๆ ครับ
ก็เลยตกใจก็ปรากฏว่าเห็นท้องผู้ชงเนี่ยแตกจริงๆ
แตก อืม
ก็เลยแบบ กรีดร้องแล้วก็สลบไป
ครับ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่า อะ โอเค ไอ้เรื่องที่มีเสียงน้ำเปิดนู่นนั่นนู่นนี่กันไป เราอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่าง แต่ประเด็นอยู่ที่ท้องของคุณผู้ชมว่า เหตุการณ์ที่ฝันเนี่ยมันจะเกี่ยวกับท้อง หรือว่าลักษณะเขาเป็นคนตัวใหญ่ อ้วน ๆ แล้วเขาจะ บ่งชี้หรือ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับท้องของคุณผู้ชม ผมก็ไม่ ยัง ยังเดาไม่ออก
เดาไม่ออกครับผม
อืม ทุกวันนี้คุณผู้ชงก็ยัง ยังใช้ชีวิตปกติ
จังปกติผมก็ไปส่งเขาอยู่ฝั่งธนนะครับเป็นคอนโด
อืม ๆๆไม่รู้เหมือนกัน
นะครับอยู่ที่คอนโดฝั่งธน
ถ้าถ้า ถ้าเรามองในแง่ดีเขาอาจจะมองว่า เออ เฮ้ย เอ็งอ้วนเกินไปหรือเปล่านะ แล้วช่วยดูช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพ เขาอาจจะมาเตือนเพื่อที่จะให้แฟนเขา ไม่รู้ <chuckles>
ก็ก็เดาไม่ได้เพราะว่า
เพราะ เออ
เอ่อเจ้าของบ้านเขาก็พูดให้ฟังว่ามีคนเช่าช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองเนี่ยเขาก็เจอ
เออ ๆ อ๋อ เจอเหมือนกัน
เขาถึงอยู่ไม่ได้ แต่ว่าเขาเขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้ฟังมากมายว่า
แต่
ช่วงที่หนึ่งอะเจออะไรบ้าง
นั่นแหละ
จากช่วงที่สองเนี่ยเจออะไรบ้างแต่คุณผู้ชมเนี่ยมาเช่าเป็น
อื มๆ คน
ช่วงที่สาม
อา ใช่ คือถ้าฝันเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าฝันเหมือนกัน เหมือนกับคนที่ช่วงแรกที่มา ที่มาอยู่ หรือมีเหตุการณ์คล้าย ๆ กันเกี่ยวกับเรื่องท้อง
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องที่เขา แบบเนี้ย แบบคุณผู้ชงเนี่ย เราก็อาจจะมองว่าไอ้บ้านหลังนี้ หรือว่าที่เช่าที่ ที่ตรงเนี้ย มันน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ แบบนั้น เกี่ยวกับท้อง
อืม
เกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยนะ แต่เราไม่รู้ไงว่าคนที่เช่ามาก่อน
อ่า
หนึ่ง สอง ส หนึ่ง สอง เนี่ย เขาเขาเจอะ
ครับ
เจออะไร อืม แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้า ถ้าก่อนหน้านี้ แฟนของเราไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน แล้วอยู่ ๆ ก็เป็นแบบเนี้ย หลอนขึ้นมาแบบเนี้ย
อ่า
เฮ้ย เออ แปลก
มันเป็นหลอนประสาทอะประสาท
เออ ๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทานยา หรือว่าอะไรสักอย่าง เขาไม่ได้มีโรคประจำตัวใช่ไหมพี่?
ใช่ครับ ไม่มีครับผม
แล้วหลังจากนั้นพอเขาย้ายออกมา แฟนเขาก็ปกติดี
ปกติทุกอย่างครับผมก็ย้ายมาอยู่เอ่อคอนโดแถวๆเนี่ยฝั่งธนเนี่ยแหละครับ
โอ้โฮเนี่ยแหละ อีกที่หนึ่ง นั่นก็แปลว่าอาจจะเป็นสถานที่แล้วพี่ แต่สถานที่ตรงนั้นเขาทำให้แฟนเขาเห็นน่ะ
ครับ
แล้วเขา จะ บอกอะไรเราเกี่ยวกับ ท้อง หรือ บริเวณตรงนั้นที่เขาฝันอยู่บ่อย ๆ หรือเปล่า เราไม่รู้ไง
ผมเอ่อผมก็ว่าไม่น่าเกี่ยวกับกับท้องหรอกนะแต่ว่า
เออ
อาจจะเป็นการเตือน
อืม ๆ เกี่ยวกับตัวภุชงค์
เป็น อ่าใช่ว่าเป็นการเตือนว่าเอ่อ
อื ม
คือไม่อยากให้อยู่ ก็เหมือนกับอ่า
มาหลอก อย่างเงี้ยเหรอ?
อ่ามามามาหลอนให้ให้ให้ดูว่า ให้รีบย้ายออกไปซะ
อ๋อ อา ก็อาจเป็นได้
อ่าครับผมจะเป็นอ่าถ้าพูดถึงตามหลักนะที่ผมวิเคราะห์เนี่ยนะมันถ้าเป็นตามหลักเนี่ยถ้าจะเป็นตามหลักธรรมดาของคนเราเนี่ยก็จะมาตบตีหน้า
ครับอา
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออหรือทำร้าย
ๆ ใช
คนอื่นอย่างเงี้ยแต่นี่เหมือนกับเอามือต่อยที่ท้องมั่งหรืออะไรเงี้ย
่ อืม ๆ ๆ
อ่าอ่าภาพที่เห็นในห้องน้ำอะนะที่ว่าเอามือ
ครับ
เหมือนว่าเอานิ้วอะทำเก่งเนี่ยแล้วก็จิ้มเข้าไปในท้องทันทีเลย
จิ้ม อืม ๆ ครับ
อ่าเหมือนกับการทำร้ายให้เตือนเหมือนกับต่อยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เออๆ ๆ ๆ
เออเตือนมากกว่าเตือนไม่อยากให้อยู่
ครับเออก็อาจจะหวง
อ่าประประประมาณหนึ่ง
อาจจะหวงสถานที่ของเขานะอืมๆ
สถานที่อ่าสถานที่ที่ไม่อยากให้เข้าไป
อยู่ ทอยู่ที่อื่น
วุ่นวาย
อืม
อ่าอ่าอยู่ที่อื่นอาจจะเป็น เจ้าของที่เดิมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นสัมภเวสีที่ตอนที่ปล่อยรกร้างแล้วก็เขาก็เลยเข้ามาอยู่แล้วก็ถือวิสาสะ
ครับ
ที่จะมาอยู่ตรงนี้เลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้
เออ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ครับผม
อ่า คนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้เขาเจอะเจออะไรมาเนาะ อ้าวโอเค
ครับผม
พี่ยมขอบคุณมาก นี่ก็เป็นเรื่องหลอน ๆ อีกเรื่องหนึ่งที่ อ่า พี่ พี่ยมไปเจอลูกค้าท่านหนึ่ง เออ มาเล่าให้ฟังนะ
ครับผม
ขอบคุณมากพี่ยม อันนี้คือ คือผมปลุกพี่ยมขึ้นมาเล่าหรือเปล่าพี่?
ก็จริงๆก็จะงีบไปแล้วล่ะครับแต่ว่ากึ่งงีบ
<chuckles> โอเค ขอบคุณมากพี่ยมนะ
ครับผม
จะหลับจะนอนแล้วก็ต้องมาเล่าเรื่องผีให้พวกเราฟัง
ครับครับคือช่วงนี้คือช่วงนี้พี่จะอ่า
นะครับ
เปลี่ยนเป็นคนกลางวันมาประมาณสองเดือนละ
อืม ครับ
ก็จะขับรถตอนเช้าเลย
อา
เอ่อตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับออกไปขับ
อ๋อ
แล้วก็เลิกเลิกงานก็ประมาณห้าหกโมงเย็น
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปหาเรื่องผีเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ากลางวันเขาไม่ค่อยคุยเรื่องผีกัน
อืม
เอ่อแล้วส่วนอ่าแล้วส่วนใหญ่นี่ก็จะรับงานแกร็บมากกว่า
ไม่อาจ เออ ๆโอ้
ก็มันก็เลยต้องรักษามารยาทในการพูดและการ
ครับ
จะเจรจากับผู้โดยสาร
เออ
นะครับผมอ่ะประมาณหนึ่งครับครับครับ
ได้ ได้ครับ ยังไงก็ขอให้พี่ยมนะครับขับรถโดยสวัสดิภาพปลอดภัย รวมไปถึงลูกค้า เจอลูกค้า ดีๆแล้วก็น่ารักน่ารักมีเรื่องผีมาเล่าให้เราฟังนะ นะครับ
ครับผม
<chuckles> พี่ยมแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะ
ครับครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ